ค่ะ
หมอปลายค่ะสำหรับคำทำนายต่างๆของหมอปลายช่วงนี้คือทำเอาหลายคนแบบหวาดผวามาก
ไม่ได้ตั้งใจให้หวาดผวา แล้วก็เป็นคำที่ปายพูดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ไม่ใช่เพิ่งพูด
ๆอืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีไว้เพื่อเตรียมตัวระวัง มีหลายคนที่ระวังแล้วรอดปลอดภัย และส่วนคนที่ไม่ได้ระวังมันก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็แค่ระวังห้ามตื่นตระหนกแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้คือมันก็มีทั้งคนที่เชื่อและคนไม่เชื่อและมีทั้งแบบความคิดเห็นดีความคิดเห็นบวกคำด่าอะไรอย่างเงี้ยหมอปลาย
ก็ปกติอะเราพูดอะไรมันก็ไม่ว่าจะเป็นแค่เรื่องที่ไปทำนายเนาะสำหรับทุกคนทุกคนก็ต้องเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอันเนี้ยมันคือเรื่องปกติอยู่แล้วแต่คือสำหรับปายด้วยตัวปายเองเนาะปายเจอเรื่องของคำว่าคนไม่เชื่อมากกว่าถึงแม้บางครั้งสิ่งที่ปายพูดออกมาปายก็สารภาพตรงๆนะว่าบางทีแบบเราก็เป็นคนแปลสารเราก็อาจยังจะไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่เราได้ยินสักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมันแบบได้ยินมากเสียจนมันต้องพูดอะไรอย่างงี้พอพูดแล้วเราก็ขอโทษทุกครั้งนะปายก็ขอโทษทุกคนทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงี้สมมุติถ้าครั้งต่อไปสมมุติถ้าหมอปลายจะทำนายอะไรอย่างเงี้ย จะระมัดระวังกว่านี้ไหมคะ
คือเราระวังมาตลอดเวลาทุกอย่างตั้งแต่เป็นหมอดูมา10กว่าปีก็ยังไม่เคยหลุดคำว่าไม่ระวัง
อืม
นะคะก็ยังระวังตลอดเพียงแต่ว่าครั้งเนี้ยมันระบุสถานที่
อืม
มันก็เลยดูเหมือนว่าเราไม่ระวังอะไรเลยแต่ปายอั้นจากสิ่งที่ปายได้ยินมาก็หลายครั้งหลายเดือนมากๆแล้วก็ถือว่ามันต้องพูดแต่ถ้ามันไม่แม่นอาชีพเราก็ตกลงแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะอย่างด้านคุณแพรรี่เขาก็บอกว่าเหมือนแบบจะออกมาเตือนทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์
จริงๆเขาก็ผ่านวงการนี้มาเยอะเนาะก็ไม่น่าจะพูดแล้วก็ควรจะไปดูนิดหนึ่งนะคะว่าที่ปายเคยพูดไว้อะมันคือนานขนาดไหนแล้วไม่ใช่อยู่ดีๆเพิ่งมาพูดหรือมาเตือนแต่ปายก็บอกว่าสิ่งที่ปายทำมันคืออาชีพของปายไม่ใช่อยู่ดีๆปายจะหยิบชื่อใครก็ได้มาด่าหรือว่าทำให้คนอื่นเสียชื่อหรือทำให้คนอื่นจิตตกปายก็ถือว่าอาชีพของปายไม่ได้ทำร้ายใครอะค่ะคำพูดของปายไม่ได้ทำร้ายใคร
อืมค่ะหลายคนเขาก็มองว่าหมอปลายเข้ามาฉวยโอกาสมาหา แสงอะไรอย่างงี้
ไปพูดก่อนที่มันจะเกิดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดว่ามาหาแสงคงไม่ได้นะคะต้อง ก็ดูสถานการณ์กันหน่อยก่อนที่จะว่าคนอื่นน่ะค่ะ
อืม อย่างอาจารย์เบียร์เขาก็ได้พูดถึงหมอปลายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยกับที่หมอปลายออกมาทำนายก็คือเหมือนก็คือไม่เห็นด้วยนั่นแหละอืม
อา ค่ะก็มันพูดมาก่อนแล้วอะไม่ได้เพิ่งพูดใช่เปล่าคะแล้วก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันที่คุณจะเที่ยวด่าคนอื่นไปทั่วจิกว่าคนอื่นไม่ดีแล้วตัวเองดีที่สุดอะไรอย่างงี้ไปก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำเหมือนกันนะ
อืม
อืม
เขาก็มองว่าเหมือนแบบสมมุติถ้าทำนายแม่นเก่งกาจขนาดเนี้ยก็เหมือนแบบประเทศก็เจริญไปแล้วประมาณ
แล้วประเทศอยู่ได้ด้วยหมอดูเหรอคะก็ไม่ใช่เปล่า <chuckles> ไม่งั้นเราก็ไปทำงานอยู่ในรัฐบาลแล้วสิ <chuckles> อืม
อืมเขาบอกว่าสมมุติถ้าแบบถ้ามาพูดแม่นต่อหน้าเหมือนจะเอากระโถนตีปากอะไรอย่างงี้หมอปลาย
ตีปากตัวเองก่อนนะคะ <chuckles> ใช่ขอไม่รับ
หนัก หนักใจไหมคะสำหรับแบบที่หลายคนออกมาแบบ
ค่ะ
มาแบบเห็นตรงกันข้ามกับเรา
หมายว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะก็มีขาวมีดำมีดำก็มีเทามันหลายมุมหลายแง่เหมือนกันแต่ก็ใครที่เชื่อก็ไม่อยากให้เชื่อ100%อยู่แล้วสำหรับความคิดปายปายก็อยากให้ทุกคนได้คิดวิเคราะห์ ใช้วิจารณญาณคำนี้มันอยู่คู่กับหมอดูตลอดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเห็นต่างนะคะแต่ว่าก็แอบมีปัญหานิดนึงว่าคือตอนนี้การที่เราจะไปพูดว่าร้ายใครหรือไปพูดโจมตีใครอ่ะคนที่อยู่ข้างนอกอ่ะคนที่เป็นคนที่อยู่ในแสงอะมันอันตรายมันมีความเสียใจมันมีความเจ็บใจมันมีภาวะทางจิตต้องใช้คำนี้เลยนะคะส่วนคนที่ว่าเนี่ยเอาแต่ว่าไม่ได้คิดถึงอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเขาอยู่ในที่มืดนะคะก็ลองคิดดูบ้างว่าวันหนึ่งที่คุณจะออกมาอยู่ในที่สว่างอ่ะคุณจะโดนกรรมเวรขนาดไหน ค่ะ
คือหมอปลายคือทุกครั้งที่หมอปลายทำนายคือหมอปลายจะเห็นภาพเลยใช่ไหมคะ
ก็ภาพบ้างเสียงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เสียงนี่คือเสียงท่านยมเหรอคะหรือ
ก็เป็นเสียงท่านยมบ้างเสียงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบก็ไม่อยากพูดเนอะเดี๋ยวคนจะเอาไปว่าอะไรเยอะแยะกว่านี้
อืม อืม
ค่ะ
คือขออนุญาตถามได้ว่าแบบสมมุติถ้าท่านจะมาบอกหรือว่าอะไรเงี้ยคือจู่ๆท่านจะมาบอกแบบอยู่ๆก็มากระซิบเลยอย่างงี้เหรอคะ
ค่ะ คือก่อนที่ปายจะออกรายการที่สำคัญปายจะจุดธูปขอก่อนว่าวันนี้มีการสัมภาษณ์แต่ถ้าวันไหนไม่มีเราอยู่ธรรมดาอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้บอกท่านท่านก็ไม่พูดอะไรก็ไม่มีอะไรที่จะต้องบอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อสมมุติถ้าเราบอกท่านท่านก็จะมากระซิบ
ใช่ค่ะเฉพาะเรื่องสำคัญนะไม่ได้แบบว่าอยากจะให้มาเมื่อไหร่ก็ไม่ใช่แบบนั้นนะ
อืม แล้วไอ้เรื่องเห็นภาพค่ะจู่ๆมันก็แบบมันก็ขึ้นมาในหัวอย่างงี้เลยเหรอคะ
วันนั้นมันขึ้นมาแบบนั้นเลยที่ปุ้ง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 แบบนั้นอ่ะคือมันขึ้นมาเลยแล้วก็มันอั้นมาหลายเดือนแล้วมันก็เลยพูดก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นไวรัลขนาดนี้อะไรไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาทุกครั้งที่หมอปลายเห็นภาพอะมันตัวเราเองเราตกใจไหมว่าอุ๊ย
ตกใจสิแล้วบางทีคำที่ท่านมาเนี่ยไม่ใช่คำแบบคำภาษาปกติอะบางทีเป็นคำโบราณบ้างเป็นคำอะไรแล้วเรานึกคำไม่ออกเราแปลสถานที่ไม่ออกแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าที่ตรงนั้นน่ะมันใกล้เราหรือเปล่าแล้วเราพูดออกไปเนี่ยมันกระทบใครบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะมันต้องแปลความเยอะแล้วมันเครียดนะ
อืม อืม คือสำหรับการที่เราบอกว่าเราเห็นภาพได้ยินเสียงอะไรคือหลายคนเขาก็ไม่เข้าใจ
ว่าบ้า
ค่ะเออ
เออก็แล้วแต่ค่ะก็แล้วแต่ว่าบ้าหรือไม่บ้าแต่ก็ ไม่มีปัญหาปายไม่มีปัญหาสำหรับอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ปายเข้าใจคนรอบข้างปายเข้าใจแล้วก็ปายยังทำหน้าที่ในการทำให้หลายๆคนได้เตรียมตัวในการใช้ชีวิตได้ปายถือว่าโอเคส่วนใครไม่เชื่อคุณก็อยู่ในทางของคุณไป
อืมค่ะหมอปลายขออนุญาตถามหน่อยค่ะว่าหมอปลายเริ่มได้ยินเสียงแบบเห็นภาพอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบ
อืม อืม
เมื่อไหร่
พูดว่าเห็นผีก่อนเห็นผีตั้งแต่เด็ก
อืม
นะคะแล้วก็พอมาเป็นหนักๆก็คือตอนที่ปายพยายามหนีไปต่างประเทศ
อืม
ต้องใช้คำว่าหนีไปต่างประเทศแล้วก็คุณแม่พาไปพบจิตแพทย์
อืม
นะคะแล้วไปเรียนจบปริญญาตรีตอนม.5
อืม
ถ้าคนได้ยินเสียงคนบ้าคงไม่ทำแบบนี้ไปจบปริญญาเอกตอนอายุ25
อืม
ไปจบปริญญาโทตอนอายุ21นะคะเมื่อกี่ปีที่แล้วตอนนี้ไป30กว่าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองว่าคนบ้าก็ไม่รู้จะเอาสมองที่ไหนไปเรียน
อืม
แล้วตอนนั้นก็ทำธุรกิจเราด้วยนะคะคิดเอาเอง
อืมแล้วหลังจากเห็นผีแล้วมาเห็นภาพเห็นได้ยินเสียงตอนช่วงไหน
อืม ก็หนักๆช่วง16-17ค่ะ
อืมจู่ๆมันก็มาเลยเหรอคะ
ค่ะ ก็หนีแล้วก็มาเองใช่ค่ะมันก็มาเยอะอ่ะ
อืม ก็คือท่านยมมา
ก็เทพหลายองค์ขอใช้คำนี้เรามองว่าเป็นเทพไปนับถือว่าท่านเป็นเทพ ใช่ค่ะ
นั่นแสดงว่า หลายๆเสียงที่บอกหมอปลายวันนี้ก็คือไม่ใช่แค่ท่านยมท่านเดียว
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ก็คือแรกๆมันชินไหมหมอปลาย
ไม่ชินนี่คุณแม่อยู่ข้างๆนี่ <laughs> ไม่ชินก็คือร้องไห้ว่าตัวเองเป็นบ้าเอยสารพัดดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันผ่านมาแบบจุดที่ดำดิ่งที่สุดว่าเราคือเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือเปล่าว่ามันผ่านจุดนั้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้ว่าเราไม่ใช่
อืมเรามาเข้าใจยอมรับได้
อืม
ตอนไหนคะ
คือไปทำ test ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วไปก็ได้ไปทำงานก็คือทำอย่างเงี้ยร่วมกับต่างชาติที่เป็นคุณหมอเซ็นเลยว่าคนนี้ต้องอยู่โรงพยาบาลหรือว่าอยู่บ้าน
อา
คนนั้นคือล่ามให้ไปเลยทำ test ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยก็คือไปปกติไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาพร้อมที่จะทำงานกับเรา
อืม อืม
อันเนี้ยคือหนึ่งอย่างที่ไปโอเคกับหลายๆอย่างที่ไปพยายามพิสูจน์ตัวเองมากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะเนาะ หลายๆคนก็น่าจะรู้แหละพูดบ้างจริงบ้างซะส่วนใหญ่ไม่จริงก็คือเราก็พยายามเบี่ยงกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ขณะที่เราสัมภาษณ์อยู่นี่มีเสียงกระซิบหรือว่าเห็นภาพเลยไหมคะ
ไม่อย่าเลยคนเยอะ
แล้วอย่างคุณแม่เองอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ท่านแบบเข้าใจหมอปลายไหมคะ
คือ
แรกๆ
ตอนแรกๆคุณแม่กับคุณพ่อกอดกันร้องไห้ว่าลูกไม่ใช่ตัวเองลูกเป็นบ้าลูกเป็นอะไรหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วก็คือเราคุยกันเราเข้าใจกันแล้วก็คุณแม่กับคุณพ่อคือคนที่ support ชีวิตปายจนปายเป็นหมอปลายพรายกระซิบมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม อืมก็คือหลังจากที่
อืม
เริ่มเห็นภาพเห็นเสียงแรกๆคือตกใจแล้วก็ค่อยๆชินค่อยๆเข้าใจ
ก็ต้องชินก็พากันหนีผีวิ่งหนีอะไรกันก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ตอนนี้ก็คือกลายเป็น
ชิน ชินใช่ใช่
เข้าใจทำนาย อืม
ค่ะแล้วก็คอยช่วยคอย support ตลอดอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ก็คือหลายๆคำทำนายของหมอปลายก็คือให้ระมัดระวังคือไม่ต้องเชื่อแบบ100%
ปายไม่เคยบอกให้ใครเชื่อแต่ปายบอกว่าให้ระวังและสังเกตนะว่าปายจะไม่ค่อยพูดอะไรตรงๆส่วนใหญ่ที่ปายพูดตรงมักจะเกิดรุนแรง ปายจะพยายามเบี่ยงที่สุดเท่าที่จะเบี่ยงให้ได้ถ้าทุกคนได้รู้จักนิสัยปายเนาะก็เบี่ยงสุดๆแล้วเพื่อให้มันไม่ตรงเพื่อให้มันไม่เกิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็คือบางครั้งเราเห็นภาพแต่สุดท้ายบางทีมันก็ไม่เกิดก็มีบ้าง
ก็อยากให้มันไม่เกิดเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งสิ่งที่เห็นมันรุนแรงเนาะ
อืม อืมก็คือเราขอตกใจไว้คนเดียว
ค่ะ เราขอตกใจไว้คนเดียวแล้วก็ไม่เห็นไม่มีค่ะจบอะไรอย่างงี้ดีกว่า
อืม อืมค่ะหมอปลายขออนุญาตถามกับเรื่องหนึ่งก็คือที่ไปออกรายการแฉแล้วพูดถึงว่า
ค่ะ
Influ ดาราหรือว่าคนมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนแบบ
ค่ะ
ทำธุรกิจแล้วก็เหมือนแบบสุดท้ายก็จะแบบ ปิดจบชีวิตตัวเอง
ค่ะ
อืม
คือตอนนั้นเห็นภาพแต่ไม่ใช่คนที่ออกมานะ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลย
อืมคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับพิมรี่พายเลยตอนนี้
ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นไม่ได้นึกถึงคุณพิมพ์ด้วย
อืม อืม อืม
ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้เข้าใจผิดนะคะแล้วก็ใครที่อยู่ในเคสที่รู้สึกว่าหมอปลายพูดถึงมันไม่ได้พูดถึงใครเลยแค่เตือนว่าอยากให้ระวังอย่ากลับมาทำธุรกิจสีเทาอีก
อืม
แล้วก็อย่าเสียใจ
อืม
มีกำลังขอแค่เตือนแค่นั้นไม่ได้เอ่ยถึงใครเลยนะคะ
อืมก็คืองั้นหมอปลายช่วยบอกได้ไหมคะว่าคนที่หมอปลายแบบ เห็นภาพอะมันเป็นคนลักษณะแบบไหน
ยิ่งจี้เข้าไปอีกนะ <laughs> เห็นแค่ผิวเข้มแล้วก็ผมยาวเหมือนผู้หญิงตอบได้แค่นี้
<chuckles> อืม อืม
ค่ะ
คือไม่มีภาพหรือว่ามีภาพมากกว่านี้ใช่ไหมคะแต่ไม่สามารถพูดได้
ใช่เพราะว่าขนาดยังไม่ได้พูดระบุอะยังมีคนต้องออกมา
อืม
พูดว่าสิ่งที่ปายพูดทำให้เขากระทบขนาดนี้เลยเราอย่าพูดดีกว่า
อืม พอจะบอกไม่ได้ไหมคะว่ามันจะแบบเกิดประมาณช่วงประมาณไหนอะไรอย่างงี้
ก็ให้กำลังใจกัน
อืม
เพราะว่ามันกำลังจะเกิดแต่ว่าถ้าเขาคิดได้เขาไม่ทำมันก็ไม่เกิด
อืม
ขอให้เขามีกำลังใจ
อืมอืมแล้วมีคิดไหมคะว่าเขาต้อง
ค่ะ
หันหน้าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยให้เขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ลองขอพรวิเศษจากพระศิวะดูนะคะเพราะว่า คนที่ไปเห็นน่ะเป็นลูกของพระศิวะเคยได้ปาฏิหาริย์จากพระศิวะมาแล้วให้ไปบนไปขอท่านแล้วก็กลับมาทำธุรกิจที่เหนื่อยหน่อยอยู่กับความร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นทอดหรือเป็นน้ำอะไรก็ได้นะคะจะกลับมามีเงินอีกแต่ว่าเงินมันไม่ได้หาได้ตู้มเดียว
อืม
มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่ะ
อืม ค่ะสุดท้ายหมอปลายมีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนตระหนกตกใจนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้คิดอะไรคำทำนายมันเป็นเรื่องของการพยากรณ์ความคิดล่วงหน้าไม่ได้อยากจะหาแสงนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ยังอยู่เคียงข้างว่าเฮ้ยสู้แทนหมอปลายในหลายๆเพจในหลายๆช่องทางนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
โอเคค่ะ